สวัสดี FC ผู้ติดตามฮานอยเนาะโอ้ยฮานอยสองมือแล้วเด้อพี่น้องเด้อฮานอยบ่เป็นทาเลย เป็นจังไดฮานอยสองมือแล้วได้แต่น้อยเดียวน้อยเดียวสองมือแล้ว แต่ก่อนก็สามน้อยสี่น้อยมันเป็นหยังสองมือมานี่ติดติด เป็นแบบไรน้อพี่น้องเอ้ย น้อยบ่เข่าสองมือแล้วพี่น้อง สองมือติดติดแล้วได้น้อยเดียวน้อยเดียว เอาไหมนะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยเด้อขอแก้มือ มืออื่นที่เป็นยังไง วันที่10ถ้าว่าเป็นทากับพักสะก่อนว่าเฮาฮานอยนี่ เทียคือเป็นแชมป์มาเป็นแชมป์มา สองมือนี่ว่าเป็นทา ให้อยู่บ่หลุดหมด ยังได้ตัวหนึ่งอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เอาทบทวนให้เบิ่งใหม่เด้อพี่น้องเด้อวันที่9ฮานอยว่าอยากทบทวนพุ่นละ จังได้จังไปหนีขักกระดอกกระเดีย ฮานอยเฉพาะกิจกะ84 56 28 45วิ่ง84ผมเล่น84ร่อง45พิเศษ75 54 12 95วิ่ง75ผมเล่น75ร่อง95ปกติ จับคู่93 96 72 92วิ่ง93ผมเล่น93เขา อยู่ปกตินี่แหละพี่น้องฮานอย เป็น63เอ้ยเป็น36ได้3เขายุดตัวนี้ตัวเดียวนี่พี่น้องเอ้ย ยุด93ตัวเดียวนี่เขา3ตัวเดียวนี่ เคยขีด3ตัว4ตัว3เด้ง4เด้งมีจัดเลยสองมือแล้วพี่น้อง ว่าจังไดแก่มือใหม่เนาะ บ่เคยหลุดแต่ว่า มันนี่ก็สิเข้ามาใหม่วะ วันนี้ก็ VIP พี่น้องจับคู่65 76 2 3 6 9วิ่ง65กลมเล่น65หลุดพี่น้อง หลุด3หน่อย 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 ว่าเป็นทาพี่น้องเอ้ย3หน่อยหลุดไป เอาไหมเอาไหมพี่น้อง มื้ออื่นสิบ่แก้มือได้อยู่บ่มื้ออื่น เป็นจังไดคือจังหลุดดีแท้สองมือแล้ว ได้แต่มือละน้อย สองมือก้อนพอได้สามได้สี่อยู่สองมือมาหลุดน้อย หลุดสามน้อยเลยได้น้อยได้น้อย เอาไหมมื้ออื่นพี่น้องวันที่10 สิงหาคม เป็นจังได สิบ่แก้ได้อยู่บ่พี่น้องเนาะ จับคู่ไปเลยพี่น้องเอ้ยอย่าเฝ้าถิ่มกันเด้อมาเบิ่งกันอยู่ เบิ่งกันได้ อย่าถิ่มกันไปเด้อ จับคู่51 51 05 05 17 17 16 วิ่ง วิ่ง51 51วิ่ง51วิ่ง หลุดดีเลยก็ว่าจะเขียนเหรอ FC เอ้ย <laughs> วิ่ง51กลมเด่นกลมเด่น51สามคู่สี่คู่บ่เข้าจักคู่ไหม ร่อง16เอาไหมเอาไหม จัดไหม อย่าเล่นดิอย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่นนอนนอนนอน อย่าเล่นของอย่าเล่นของ อย่าเล่นของอย่าเล่นของ เล่นกระดาษอย่าเล่น นอนอยู่ดีๆ เงี้ยวหน่อยพี่น้อง พิเศษ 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 จับคู่38 92 94 94 94 34 34 วิ่ง วิ่ง 38 38 วิ่ง กลุ่มเด่น เน้น 38 เน้น 38 ร่อง 34 ปกติ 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 จับคู่ 52 52 51 51 45 45 67 วิ่ง วิ่ง 52 วิ่ง 52 52 วิ่ง ผมเด่นเน้น 52 ร่อง 67 เป็นจังไดน้อเลขนี่พอคนเขามาเบิ่งแนวคนหลุดไป VIP VIP จับคู่ 92 90 90 82 82 32 32วิ่ง วิ่ง 9กับ2วิ่ง 92 92เด่น 92เด่น 92วิ่ง 92เด่น 92ลูด ล่อง 32ปู่ขุน สองมือแล้วเรียกว่าเขาพี่น้องเอ้ยเรียกปู่ขุนคือว่าเขาสองมือแล้ว เอาไหมเอาไหม นี่ก็เขามาดักที่ มืออื่นมืออื่นวันที่10พี่น้องเอ้ยผู้ใดเขามาแล้วก็แคปหน้าจอไว้เด้อ เลขรุดสองมือแล้วซ้ำรุดแล้วพี่น้องได้น้อยเดียว ก็ได้3ได้4ได้6ได้ มีหลายๆเด้งมาหลุดสองมือแล้วพี่น้องเอาไหม อันพี่น้องผู้ที่ตามกะ เบาๆไว้ก่อนก็ได้เด้อคันมันบ่เข้ามันเข้าจังโหมใส่เลยเฮา ฮานอยวันที่10 สิงหาคม 2566จับคู่บ่หลายใหญ่ห่างบ่โดน อยากให้ออกมือนี้เดี๋ยวนี้มันจะได้แก้มือไว้ๆนะ จับคู่หา1 0 5 1 7 1 6วิ่ง หา1กลมเด่นหา1ล่อง1 6พิเศษ จับคู่38 29 9 38 92 94 34 วิ่ง38กลมเด่น38ล่อง34ปกติ จับคู่52 51 45วิ่ง52กลมเด่น52ล่อง67ไปคนละตัวเลยบัดนี้ VIP จับคู่92 90 82วิ่ง92กลมเด่น92ล่อง32เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้แคปหน้าจอ และกดกระดิ่งติดตามไปผู้ใดเข้ามาใหม่ก็ได้เพื่อสิบ่ได้ผิดพลาดแต่ว่าหังสองมือแล้ว ฮานอยปู่ขุนเคยเป็นแชมป์หลุดมาสองมือถือว่าหลุดละได้น้อยเดียว เขามือละน้อยสองมือแล้วพี่น้อง เอาไม่มืออื่นสิเป็นจังได โปรดพิจารณาญาณมองเด้อมืออื่นเด้อพี่น้องเด้อ หันบ่เขาก็หยุดสักเกินเป็นยังเฮาอยากอายเพิ่น ให้พี่น้อง FC สุขคู่สุขคน สุขๆมันๆเด้อมืออื่นเด้อเฮงๆปังๆลำๆรวยๆกัน มืออื่นร่ำรวยร่ำรวย พอกันไหม สุดต่อไปสวัสดี